มาอีกชุดแล้วน้องๆเอ้ย ไม่จบไม่สิ้น ลาวกาชาด รวยรวยปังปัง ดูก่อนนะคะว่ามีเลขอะไรมั่ง ไม่ต้องจิ้มให้น้องๆก็ดูนะ จะจะได้ไม่ต้องเกะกะตาคงรู้นะคะว่าทำยังไง เลขตัวเดียวกันนะคะ เลขวินเนี่ย เนี่ย แค่แค่เรียงให้มันถูกให้มันง่ายแค่นั้นเอง จะจับยังไงก็จับเหมือนกันนั่นแหละค่ะทำให้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็ลุยอย่างเดียวค่ะ เข้าไปดูแล้วก็ลุยนะคะ ถามพี่ก็คงงงนะพรุ่งนี้นะ เพราะว่าพี่ลงให้หมดแล้ว ถ้าถามพี่นะไปไม่ได้แน่ๆเลย ต้องตอบตัวเองต้องเช็คตัวเองนะคะ ต้องช่วยตัวเองนะคะ พรุ่งนี้พี่ช่วยไม่ได้แล้วทำงานทำงานห้ามถามห้ามถามห้ามถาม ถามได้แต่ไม่รู้จะมีเวลาตอบเปล่านะคะ น้องๆจ๋า ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ค่ะนี่แหละ เขียนนี่แหละ เลขคณิต อย่างเดียวคิดคณิตอย่างเดียว ไม่ทำอะไรเลย วันๆนั่งอยู่บนเตียงแล้วก็คิดคณิต เดี๋ยวเขาจะไล่ออกจากบ้านอยู่สักวันนะไม่รู้ใครจะไล่ออกจากบ้าน <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม กดแชร์กดไลค์ให้พี่ด้วยนะ นะ คนดีของพี่ทุกคน ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ กับช่อง พี่เพิ่งทำได้แค่อาทิตย์เดียวเนี่ยไม่รู้จะปังต่อแค่ไหน ยังไม่รู้เลยค่ะ แต่ที่แล้วแล้วมาก็ปังนะคะ น้องๆคงจะรู้เนาะไม่มีคำอธิบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ด่าด้วยนะ ด่าพี่ด้วย บางครั้งอาจจะเพลินคำพูดไปหน่อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้ปังๆอีกนะคะ